และคุณพนิษฐ์ก็บอกว่า ท่านทูตอิศรปกมนตรีที่มานั้นเนี่ย เป็นตัวแทนโดยตรงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกษิต ภิรมย์ พี่น้องครับผมเคารพท่านกษิต ภิรมย์ ผมรักท่านกษิต ภิรมย์ ผมจำสิ่งดีงาม ที่ท่านขึ้นบนเวทีต่อหน้าพี่น้องหลายครั้งหลายหนได้ พี่น้องครับ อย่าไปโห่ท่าน มนุษย์เรานั้น มีจุดแข็ง และมีจุดอ่อน จุดอ่อนอย่างหนึ่งของท่านกษิต ภิรมย์ก็คือ ท่านเติบโตมาจากกระทรวงการต่างประเทศ ท่านเป็นอดีตข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านถูกอบรมบ่มเพาะ มาโดยสำนักคิดมาโดยระบบความคิดของกระทรวงการต่างประเทศ
เพราะว่าจตุพรเป็นคน เป็นคน